ตอนแรกเอาเป่าเป่าหนังยางให้ดูก่อนเดี๋ยวการเป่าเป็นยังไง อ่า อ่าเป่าไปแล้วใช่ไหม
เป่าไปแล้ว
ขั้นตอนต่อไป
อุ๊ย
เอาน้ำเทใส่แก้ว
เทก่อนเลย
พอ
เฮ้ยอย่าเทเยอะนะมึง
พอ
โอ้
อ่าขั้นตอนที่สอง เอาสไลด์ใส่
ใส่ก่อนเลยมึงมึงไม่น้องชาย นี่ดีกว่าบีบสองรอบนะ
อ่า
หนึ่ง สอง
อ่าตอนต่อไป
คน
คน
ไม่เรียบร้อยเป็นใส่จีจี <coughs> เด็กแม่งเป่าเล่นนะนะโคตรเท่
อ่าคนพอมาแล้วก็ขั้นตอนต่อไป อ่าลองดูดใช่เปล่า
เอา
อ๋อเปล่าอ๋อนึกว่าดูดอ่าฮะมีฟองไหม
มี
ดู
มี
ดูที่มันกระทบกับแสงแดดมีมีสีเปล่า มันมีสีเปล่า
มี
เออ
ไม่ไม่รู้
นี่แหละเขาเรียกวิทยาศาสตร์
รู้ เป็นไงไอติม
อืมอืมกินไม่ได้
แค่ไอติมเดี๋ยวน้ำมันอะไรก่อน
ฟองอันนี้เข้าปากก็เป็นอันตรายมันเป็นสารเคมี เฮ้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันเข้าคอ โอเคแค่นี้เดี๋ยวส่งให้ครู สวัสดีครูก่อน
กันโคโน่ก่อน
แล้ว ครับ
เออ
อ่าจบ